คำว่าศึกษาคือปัญญานะคะ คนที่ศึกษาอะไรอย่างลึกซึ้ง ย่อมมีปัญญาในการตอบคำถามเสมอ เราไปฟังคลิปวิดีโอนี้และช่วยกันแชร์คลิปวิดีโอนี้นะคะ มันเป็นความรู้ที่เราต้องเริ่มต้นช่วยกันคนละไม้ละมือเพื่อสังคมและลูกหลานของเราในอนาคต
คำถามประชากรในโลกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเราเทียบกับสัตว์เดรัจฉานในโลกหรือยัง
อืม
สัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์อะไรมากกว่ากัน ต้องสัตว์เดรัจฉานมากกว่าอัตราประชากรต่อให้เป็น 7,000 ล้านคนก็ยังสู้ประชากรของสัตว์เดรัจฉานไม่ได้ ระหว่างสัตว์เดรัจฉานในทะเลกับสัตว์เดรัจฉานบนบกอะไรมากกว่ากัน
อืม
ในทะเลมากกว่าเพราะแผ่นน้ำมากกว่าแผ่นดิน
ครับ
สัตว์ในทะเลมากกว่าคำถามสัตว์ในทะเลเวียนกลับมาเกิดสัตว์ในโลกเวียนกลับมาเกิดมันจะไม่เพิ่มขึ้นได้ยังไง
อืม
มันก็เพิ่มไปตามเหตุตามปัจจัยของการที่สัตว์มาเกิดตายแต่ไม่ได้หมายความว่าประชากรในโลกจะเพิ่มขึ้นแบบนี้เรื่อยๆ
ครับ
อย่าลืมว่าทรัพยากรในโลกก็น้อยลงเช่นเดียวกัน
อืม
ประชากรมากขึ้นทรัพยากรน้อยขึ้นวันหนึ่งข้างหน้ามนุษย์จะฆ่ากันเองเพื่อแย่งชิงทรัพยากร
อืม
เมื่อมากขึ้น demand supply ไม่พอดีกันจะเริ่มเกิดการแย่งชิงกัน จากเมื่อก่อนเนี่ยแย่งชิงกันพยายามแลกซื้อแลกเปลี่ยนซื้อขายใช่ไหม
ครับ
หลังจากนั้นทรัพยากรจะน้อยจะเริ่มมีการแย่งเริ่มมีการขโมยพระพุทธเจ้าบอกว่าไปถึงจุดนั้นเนี่ยที่ประชากรเนี่ยมากจนถึงขีดสุดจนไม่เหลือทรัพยากรอาหารอันปราณีตของอันปราณีตทั้งหมดจะไม่เหลืออยู่เลยบนโลกนี้
อืม
เนยข้นเนยใสเนยผึ้งเนยอ้อยน้ำตาลน้ำผึ้งจะไม่เหลืออยู่เลยเนี่ยอาหารอันปราณีตพวกนี้จะสูญหายหมดเพราะมันไม่เหลืออะไรให้กินแล้วคนมันมากแล้ววันหนึ่งประชากรทั้งหมดเนี่ยจะจับอาวุธในมือคำว่าพ่อว่าแม่ครูบาอาจารย์คำที่เป็นฐานะสูงต่ำจะไม่เหลือในโลกทุกคนจะเสมอกันจะสามารถมีเพศสัมพันธ์กันได้เหมือนสัตว์เดรัจฉานเพราะไม่มีฐานะต่อกันแล้ว
อืม
สามารถมีเพศสัมพันธ์ตามความพอใจของตัวเองได้เลยมนุษย์ทุกคนจะถืออาวุธในมือเพื่อทำลายกันเพื่อแย่งของกินกัน แล้วเมื่อวันหนึ่งเนี่ย7 วันสุดท้ายในวันสุดท้ายนะที่จะไม่เหลือมนุษย์เนี่ย ก็จะฆ่ากันตายหมดไม่เหลือเลยใน7 วัน
เพื่อกินกันเองเนี่ยเหรอ
เพื่อกินกันเองเพื่อทำลายกันเองเพื่อแย่งทรัพยากรกันเอง เพราะมันอดอยากไงพอเวลาสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่พอมีคุณธรรมจริยธรรมอยู่บ้างและเกิดความกลัวในสิ่งเหล่านี้จะวิ่งเข้าป่าจะหนีเข้าป่าหลบซ่อนจากการฆ่ากันนี้จนข้างนอกเนี่ยฆ่ากันตายหมดแล้วเหลือคนที่หลบซ่อนอยู่ในป่าคนที่อยู่ในป่าเนี่ยจะค่อยๆทยอยออกมาเมื่อเห็นเขาตายกันหมดแล้วแล้วค่อยๆเพิ่มคุณธรรมจริยธรรมมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะค่อยๆฟื้นฟูคุณธรรมจริยธรรมประชากรจะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าเนี่ยพยากรณ์ไว้ในอนาคตว่ามันจะเป็นอย่างนี้เราเห็นแล้วว่า
ฟังจบคุณจะเห็นนะคะ คนที่เรียนรู้ศึกษาพัฒนาลงมือทำจริงๆ เขาจะได้ความรู้ที่เป็นแก่นสารออกมาเผยแพร่เสมอ กับคนบางคนไม่อ่านหนังสือนะ เรียนจบประถม เรียนจบมัธยม เรียนจบมหาลัย ไม่อ่านหนังสือแล้วค่ะ แต่เที่ยวไปตัดสินจากมุมความรู้เล็กๆที่ตัวเองรู้มาอยู่ด้านเดียว วันนี้ครูถามกลับไปหลายๆคนที่อวดรู้ในคลิปกระแสหลายๆคลิปนะ คุณรู้จักรายการอื่นที่ไม่ใช่รายการที่คุณดูบ้างไหมคะ รายการเก่ารายอาจารย์บัณฑิตThe Secret อาจารย์ ผู้นำเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด Manifest การสื่อสารทางจิตวิทยามนุษย์หรืออันอื่นที่มันไม่ใช่แค่ข่าวสารอะคุณเคยดูมิติอื่นๆไหมรายการเการายคุณซีเค ใครอะที่คุณยังไม่รู้จักอีกมากมายอะค่ะบนโลกนี้มันมีคนเยอะมากถูกไหมเรารู้แค่มุมเดียวเรารู้แค่นี้เอง เราตัวเล็กนิดเดียวเราอย่าไปคิดว่าปัญญาของเราดีที่สุดค่ะบางคนเขาอ่านหนังสือทุกวันบางคนเขาดูสัมภาษณ์คนทุกวันการที่เราจะเก่งได้เราต้องฟังความคิดคนอื่นมากกว่าพูดเสมอ1วันของครู24ชั่วโมงครูนอน8ชั่วโมงนะครูเรียนรู้พัฒนาเนี่ย5ชั่วโมงที่เหลือครูทำในสิ่งที่ครูรักก็คือเนี่ยทำคอนเทนต์ไลฟ์สดทำรีวิวทำวาดภาพ คุณเรียนวันนี้คุณอ่านหนังสือวันละกี่ชั่วโมงคะคุณดูรายการสัมภาษณ์ความคิดผู้คนอะวันละกี่ชั่วโมงคะหรือวันๆคุณได้ดูแต่ข่าววันๆคุณเอาแต่ทำงานวันๆคุณเอาแต่วิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นลืมวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองหรือเปล่าคนที่จะอยู่รอดในอนาคตและจะเป็นประโยชน์ได้จริงๆคือคนที่เห็นตัวเองชัดเจนก่อนนะคะเราเห็นตัวเองยังไม่ชัดเราเห็นคนอื่นไม่ชัดหรอกค่ะเพราะบางสิ่งที่เราเป็นคนอื่นก็เป็นสิ่งที่เราว่าคนอื่นเราก็เป็นสิ่งที่เราตำหนิผู้อื่นเราก็เป็นกี่เรื่องที่เราชี้นิ้วไปตำหนิติเตือนผู้อื่นเป็นเรื่องที่เราเป็นมากกว่าคนอื่นเสียด้วยซ้ำวันนี้กลับมาวิเคราะห์พิจารณาตัวเองกลับเป็นคนเรียนรู้พัฒนาค่ะอ่านหนังสือมากๆแล้วค่อยไปอวดฉลาดหรือฟังใครไม่เข้าใจจุดไหนไปหาข้อมูลก่อนแล้วค่อยกลับมาแย้งคนเรานะคะอะไรที่มันถูกมันถูกเสมอค่ะอะไรที่มันบิดเบี้ยวต่อพยายามให้มันถูกมันก็บิดเบี้ยวค่ะจงจำไว้นะคะว่าเราเป็นที่พึ่งของเราเองเราจะเก่งเราจะรวยเราจะหมดทุกข์หมดโศกหรืออะไรก็ตามที่เราจะเจอได้มาจากตัวเราลงมือเรียนรู้ศึกษาพัฒนาด้วยตัวเราเองเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ติดตามครูนะคะและครูฝากทุกๆคนที่ดูช่องนี้ด้วย ช่องเพจของครูเนี่ยตอนนี้ถูกระงับการใช้งานเนื่องจากลิขสิทธิ์ของคลิปวิดีโอต่างๆที่ครูไปลงนะคะไม่รู้จะเปิดใช้งานได้อีกเมื่อไหร่ก็ฝากทุกคนติดตาม Facebook นี้แทนด้วยนะคะฝากทุกคนแชร์ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระและ อยากเป็นกำลังใจให้ครูทำคอนเทนต์ต่อไปฝากทุกคนติดตามช่อง Facebook นี้หรือ YouTube ช่องนี้ของครูด้วยนะคะแล้วก็เจอกันได้ในทุกๆช่องทางและทุกๆเพจทุกๆสื่อมีคอนเทนต์ที่แตกต่างกันนะคะ Facebook YouTube เพจ TikTok แต่ละช่องคอนเทนต์ไม่เหมือนกันค่ะอยากเจอครูในมิติอื่นรูปแบบอื่นก็สามารถติดตามครูได้ในทุกๆช่องคลิกลิงก์ไบโอด้านบนก็ได้ค่ะจะมีช่องทางทั้งหมดให้คุณติดตามเจอกันและเติบโตไปด้วยกันนะคะหากคุณชอบเนื้อหาสาระนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากติดตาม Facebook ส่วนตัวด้วยนะคะแล้วเจอกันในคอนเทนต์หน้าค่ะ